เรื่องเล่าเท่าที่รู้ เล่าเรื่องโดยศราวุธ ชัยดี ทำไมผลงานของเราที่ออกมาไม่ได้ดังใจ ทั้งที่เราก็ตั้งใจและฝึกฝนมาสุดๆแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าเท่าที่รู้ คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี วันนี้ผมตั้งชื่อตอนว่าแล้วมันจะดีขึ้นถ้าเราได้ยินเสียงตัวเอง ต้องขอพูดดักไว้ก่อนนะครับว่าพอดแคสต์ในตอนนี้ไม่ได้มาสอนร้องเพลงแต่อย่างใดนะครับ แต่ข้อคิดที่ผมนำมาตั้งเป็นชื่อตอนในวันนี้ ผมได้มาจากการสังเกตความสามารถของนักร้องหลายๆคน รวมถึงสังเกตตัวเองด้วยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามผมในช่องทางอื่นเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าผมมีอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นนักร้องนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็จะนำประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็สังเกตจากนักร้องคนอื่นๆนะครับ มาเป็นกรณีศึกษานะครับ ถึงแม้ว่ากรณีศึกษาจะมาจากอาชีพนักร้อง แต่ผมเชื่อว่าอาชีพหรืองานอื่นๆ ก็น่าจะนำหลักการนี้ไปใช้ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับคนที่ฟังผมอยู่ ผมเชื่อว่าคงจะเคยดูการแสดงสดของนักร้องมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะเป็นการดูที่เวที หรืออาจจะดูใน YouTube นะครับ หรือบางคนอาจจะดูในรายการทีวีนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฟังแล้วก็นึกภาพตามไปได้นะครับ แต่คนที่เคยดูเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นภาพ เคยได้ยินเสียง ก็จะมองเห็นภาพชัดสักหน่อยนะครับสำหรับการแสดงสดของนักร้อง โดยเฉพาะนักร้องที่เคยมีผลงานบันทึกเสียง ซึ่งแต่ก่อนเราเรียกว่าออกแผ่นหรือออกเทป แต่ปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการออกผลงานเป็นเพลงๆ ที่มักพูดติดปากกันว่าออกซิงเกิลนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เพื่อให้เข้าใจในแนวทางเดียวกัน ผมจะขอเรียกการออกเทป ออกแผ่น หรือว่าออกซิงเกิลเนี่ยเรียกว่าผลงานต้นฉบับนะครับสิ่งหนึ่งที่คนดูคนฟังคาดหวังจากนักร้องในการแสดงสด โดยเฉพาะนักร้องที่ขายเสียงร้องเป็นหลักก็คือการร้องออกมาไม่ด้อยกว่าผลงานต้นฉบับ แต่ถ้าเป็นนักร้องที่ไม่ได้ขายเสียงเป็นหลักก็อาจจะถูกคาดหวังในเรื่องนี้น้อยกว่าหน่อยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับด้วยความที่ชื่อว่าเป็นนักร้อง ถ้าตอนร้องสดร้องได้แย่ แย่จนถึงขนาดที่ว่าแตกต่างแบบชัดเจนมาก ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับต้นฉบับที่ตัวเองเคยบันทึกเสียงเอาไว้ก็ย่อมถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าความสามารถยังไม่พอ หรืออาจจะยังไม่ใช่ศิลปินตัวจริง ซึ่งถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับ ที่จะให้นักร้องในเวลาที่ร้องสดเนี่ยร้องให้เหมือนกับต้นฉบับที่ตัวเองเคยบันทึกเสียงเอาไว้ เพราะว่าเสียงใน master หรือว่าต้นฉบับนั้นนะครับ มันเป็นผลงานที่ผ่านการเคี่ยวเข็น ขัดเกลา แล้วก็แก้ไขซ่อมแซมส่วนที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าวรรคไหนคำไหนไม่ลงตัวหรือว่าลูกเล่นยังไม่แพรวพราวพอเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะตั้งใจร้องเอาเฉพาะวรรคนั้นหรือว่าคำนั้นได้เลย รวมไปถึง ในปัจจุบันนี้นะครับ มีเทคโนโลยีในการบันทึกเสียงที่ช่วยแก้ไขในเรื่องความเพี้ยนของเสียงจากเสียงที่เพี้ยนเนี่ยสามารถที่จะใช้เมาส์คลิกนิดเดียวทำให้เสียงที่เพี้ยนนั้นตรงโน้ตได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นการผ่านกระบวนการที่กำจัดข้อบกพร่องและจุดอ่อนออกไปหมดแล้ว ซึ่งบางทีนะครับมันก็อาจจะสมบูรณ์แบบจนเกินความสามารถในการร้องตามธรรมชาติของนักร้อง เพราะการร้องตามธรรมชาตินั้นก็จะต้องร้องแบบยาวๆรอบเดียวจบเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่าเพลงเพลงนั้นมันจะถูกร้องด้วยนักร้องคนเดียวกัน แต่เป็นการร้องในสถานการณ์ที่ต่างกัน และมีตัวช่วยที่ไม่เท่ากัน ผลงานก็ย่อมออกมาต่างกัน แต่ทั้งนี้ครับถ้าเป็นนักร้องที่มีความสามารถในการร้องเพลงที่มากพอ ถึงแม้จะร้องออกมาไม่เหมือนผลงานต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะมีความใกล้เคียงอยู่นะครับ หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆ ก็อาจจะกลายเป็นเสน่ห์ไปนะครับ เพราะว่าความไพเราะของเพลง มันไม่ได้อยู่ที่ความเป๊ะอย่างเดียวนะครับ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ในการถ่ายทอด ถ้าเกิดว่าอารมณ์ได้ ถึงแม้ว่าจะมีเพี้ยนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ หรืออาจจะมีการร้องยืดไปดึงไปบ้าง โดยภาพรวมก็ยังถือว่าน่าฟัง และอาจจะได้อรรถรสไปอีกแบบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเพี้ยนมากๆเนี่ยครับ มันก็อาจจะไม่ใช่อรรถรสใหม่หรือว่า เสน่ห์แล้วนะครับ มันก็อาจจะกลายเป็นการเสียอรรถรสไปได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังเคยเห็นนักร้องบางคนไหมครับ ที่ไปร้องบางเวทีเนี่ยร้องดีมากนะครับ สะกดคนฟังให้นิ่งได้เลยนะครับ และ การร้องนั้นเป็นการร้องสดไม่ใช่ลิปซิงค์ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับการที่จะทำผลงานในการร้องสดออกมาได้ดีขนาดนั้น ก็แสดงว่าเขาเตรียมพร้อมแล้วก็ซ้อมเพลงนั้นมาพอสมควรแล้ว แต่พอไปร้องอีกที่หนึ่งทำไมร้องแบบจืดๆหรืออาจจะเพี้ยน จนคิดว่าเป็นนักร้องคนละคนร้องเลยด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าสองครั้งที่เห็นนั้นเวลามันห่างกันมาก ก็คงจะไม่น่าแปลกอะไรนะครับ เพราะบางทีถ้าเกิดว่า เวลามันห่างกันมากๆนะครับ อย่างเช่น เราเห็นครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่ผ่านมา แล้วเพิ่งจะมาเห็นเขาร้องอีกในวันนี้ ก็ไม่น่าจะแปลกนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเขาร้องได้ดีไม่เท่าครั้งที่แล้วนะครับ เพราะบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ร้องเพลงนั้นมานานแล้วนะครับ พอกลับมาร้องอีกจึงร้องได้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าสองครั้งนั้นมันห่างกันไม่กี่วันนะครับ อาจจะห่างกันแค่วันเดียวนะครับ สมมุติว่า เมื่อวานเนี่ยเราไปเห็นเขาร้องมาโอ้โหร้องดีมากเลยสมบูรณ์แบบนะครับแต่วันนี้มาเจอกันอีกนะครับ ร้องไม่ได้เหมือนเมื่อวานเลยนะครับก็อาจจะ เกิดขึ้นจากการที่เขาไม่พร้อมในด้านของร่างกายนะครับคืออาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอก็เป็นไปได้นะครับแต่จากประสบการณ์ของผมเองนะครับถ้าเกิดว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีผลต่อประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพของการร้องแล้วก็คุณภาพของเสียงที่ปล่อยออกมาจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารวบรวมสมาธิดีๆนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคบางอย่างในการช่วยเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะประคองการร้องให้ออกมา ค่อนข้างที่จะยังสมบูรณ์ได้อยู่นะครับหรืออาจจะ ไม่ค่อยเต็มที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหาวิธีการนะครับมีการดึงมีการกระชับส่วนของเพลงเพื่อช่วยในบางทีที่เหมือนกับว่ากำลังของเราไม่พอนะครับเทคนิคต่างๆเนี่ยมันพอช่วยได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปไม่เกี่ยวกับการพักผ่อนไม่เพียงพอไม่เกี่ยวกับเสียงแหบแห้งจนร้องไม่ไหว แต่ผมจะพูดถึงความล้มเหลวในการร้องเพลงท่ามกลางการซ้อมมาอย่างดีพักผ่อนและฟิตร่างกายมาเต็มที่แล้วแต่ต้องมาเจอกับสถานการณ์ที่มีผลทำให้เกิดการร้องเพี้ยนได้มากนะครับและการร้องเพี้ยนจากสถานการณ์นี้นะครับผมบอกได้เลยว่า มันมากกว่าการที่ร้องเพี้ยนจากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอเสียด้วยซ้ำนะครับ เนื่องจากว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดว่ารู้เทคนิคบางอย่างนะครับถ้ารู้ตัวว่าในคำนี้เราออกเสียงไม่ไหวแน่ๆนะครับก็จะมีวิธีการนะครับอาจจะมีการลดทอนสัดส่วนนะครับหรืออาจจะผ่อนบางคำเก็บแรงเอาไว้เพื่อไปทุ่มกับบางคำได้นะครับซึ่งถ้าเป็นนักร้องที่ฝึกมาอย่างดีเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการที่จะจัดการกับตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมาเจอกับสถานการณ์ที่ผมกำลังจะพูดนะครับต่อให้เป็นนักร้องที่ฝึกมาอย่างดีนะครับ ก็ลำบากเหมือนกันนะครับยกเว้นว่าบางคนเนี่ยที่มีพรสวรรค์ นะครับคือจะมีบางคนนะครับที่สามารถร้องเพลงได้ทั้งที่ ตัวเองเนี่ยสูญเสียการได้ยินไปแล้วนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นความสามารถส่วนตัวนะครับแต่สำหรับนักร้องโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับปัญหาที่ทำให้เกิดการร้องเพี้ยนได้มากที่สุดก็คือ ปัญหาของการ ได้ยินเสียงตัวเองไม่ชัดหรือเลวร้ายที่สุดก็คือ การไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นปัญหาเชิงเทคนิคนะครับนั่นก็คือระบบมอนิเตอร์บนเวที มอนิเตอร์หรือว่าลำโพงที่ให้เราได้ยินเสียงบนเวทีนะครับอาจจะผสมเสียงออกมาไม่ลงตัวนะครับหรือบางทีบนเวทีเนี่ยอาจจะมีเครื่องดนตรีอยู่เต็มไปหมดนะครับก็ทำให้เสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยกลบเสียงร้องหมดเลยนักร้องเนี่ยก็โอ้โหตะโกนออกไปสุดเสียงเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับ หรือบางทีอาจจะมีเสียงรบกวนจากที่อื่นนะครับมากลบเสียงมอนิเตอร์บนเวทีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้นักร้องไม่ได้ยินเสียงตัวเองเช่นเดียวกันครับ เมื่อนักร้องไม่ได้ยินเสียงตัวเองจะเกิดอะไรขึ้นครับนั่นก็คือคาดคะเนไม่ถูกนะครับว่าตัวเองควรจะออกเสียงประมาณไหนหรือคาดคะเนไม่ได้เลยว่าเสียงที่เปล่งออกไปนั้นมันตรงโน้ตหรือเปล่านะครับดังนั้นครับการที่เราได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของนักร้องนะครับ แต่ก็มักจะเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามอยู่บ่อยครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าให้เทียบเคียงกระบวนการในการร้องเพลงกับการทำงานอื่นๆหรือการบรรลุเป้าหมายอื่นๆก็เหมือนกับการที่เรามีการวางแผนงานมีการตั้งเป้าหมายมีการกำหนดตัวชี้วัดไว้เรียบร้อยแล้วแต่พอถึงเวลาที่ลงมือทำจริง เราไม่ได้หยิบแผนขึ้นมาดูไม่เคยใช้ตัวชี้วัดที่กำหนดเอาไว้เลย ผมไม่ได้บอกว่าการทำงานเนี่ยจะต้องยึดตามแผนเป๊ะๆนะครับถ้าจะเปรียบกับอาชีพนักร้องเป้าหมายก็คือการร้องเพลงให้ดีและแผนของเราก็เปรียบเสมือนผลงานต้นฉบับ ที่เราบันทึกเสียงเอาไว้ อย่างดีกำจัดจุดอ่อนออกไปหมดแล้วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้ยึดถือสำหรับนักร้องนะครับที่จะต้องพยายามร้องให้คล้ายคลึงกับที่ร้องเอาไว้นะครับหรือ อย่างน้อยๆนะครับก็ไม่เหมือนไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ได้มาตรฐานนะครับซึ่งในเวลาร้องสดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันไม่จำเป็นที่จะ ต้องร้องเหมือนผลงานต้นฉบับก็ได้นะครับอาจจะพลิกแพลงตามความเหมาะสมนะครับบางทีเผลอร้องบางคำยืดไปก็อาจจะไปลดทอนคำอื่นให้สั้นลงเพื่อให้ผลงานออกมาลงตัว แต่ทั้งนี้นะครับเราก็ต้องมีการวัดผลเป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้รู้ว่าผลงานของเราตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมันเพี้ยนแค่ไหนตรงแค่ไหน ผลที่วัดออกมาของงานก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสัมผัสได้ว่า มันน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจนะครับเหมือนกับการที่เราได้ยินเสียงของตัวเองในขณะร้องเพลงนะครับว่าตอนนี้ เรากำลังร้องถูกหรือว่าร้องเพี้ยนนะครับร้องได้อารมณ์แค่ไหนนะครับถ้ารู้ตัวร้องเพี้ยนหรือว่าร้องไม่ดีไม่ค่อยได้อารมณ์นะครับถ้าเป็นนักร้องที่มีทักษะในการร้องที่ดีอยู่แล้ว ก็จะสามารถประคองคำต่อๆไปวรรคต่อๆไปให้เพี้ยนน้อยลงนะครับแล้วก็ ใส่จิตวิญญาณของการเป็นนักร้องการสื่อสารเข้าไปได้อย่างเต็มที่นะครับ และการได้ยินเสียงตัวเองอย่างชัดเจนนะครับปัญหาในการร้องเพี้ยนในวรรคต่อๆไปนี่ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นจากที่เล่ามาทั้งหมดผมขอเปรียบการได้ยินเสียงของตัวเองเป็นเสมือนการตรวจสอบผลงานของตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งบางทีเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว มีแผนงานที่ยอดเยี่ยมผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดีแล้ว ก็อาจจะมาตกม้าตายด้วยความที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังลงมือทำอยู่นั้น มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือไม่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมวัดผลหรือตรวจสอบผลงานของตัวเองอยู่เสมอ เหมือนกับนักร้องที่จะต้องได้ยินเสียงของตัวเอง เพื่อจะได้ควบคุมเสียงในวรรคต่อๆไป ได้เหมาะสมและถูกต้องที่สุด ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเล่าเท่าที่รู้ สวัสดีครับ